เป็นเรื่องแล้วสิวันนี้ พระมหาอุเทนฟาดกลับถึงพวก Youtuber บางคน ที่ต้องการหายอดไลค์ยอดแชร์เพื่อหวังรายได้จากทาง YouTube ซึ่งต้องบอกว่าแต่ก่อนนั้น Youtuber รายนี้ยอดดูยอดไลค์ยอดแชร์คงไม่ดี หลังๆมาก็เลยเอารูปอาตมาไปขึ้นหน้าโปรไฟล์ และมีการกล่าวถึงพูดถึงอาตมา และเชิญชวนให้คนมากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการหวังรายได้จากตรงนี้ จากการที่เอาอาตมานั้นไปพูดถึงเพื่อดึงดูดให้คนนั้นเข้ามาดูคลิปของตนเอง ซึ่งถ้าพูดภาษาง่ายๆภาษาชาวบ้านก็จะประมาณว่าเอาอาตมาไปแขวนแล้วพูดถึงเพื่อให้คนสนใจเยอะ เพราะกำลังมีกระแสพอคนดูเยอะ ตัวเองก็จะได้รับค่าส่วนแบ่งค่าโฆษณาจากทาง YouTube นั่นเอง น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดอยากลองไปฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่พระมหาอุเทนนั้นพูดไว้ก็สามารถรับชมต่อจากนี้ได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็น Youtuber ทั่วๆไปนะ ที่ตกไปสู่อำนาจของโลภะตัณหาความกระหายอยาก ได้ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ผู้คนมาชมเยอะๆก็จะเป็นที่รู้จักของคนในหมู่มาก แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจาก คลิปที่โฆษณาเข้ามาของ YouTube ส่วนแบ่งนั้น อันนี้เขาจะพูดถึงความเป็นมาเป็นไปของชายคนนี้ตั้งแต่ต้น ว่าทำไมมาแหลมหน้าวอกถึงอาตมาเนี่ยได้หลายครั้งหลายคราเลย ให้ฟังคลิปเมื่อสักครู่ของเขานี้ก่อนนะฮะ
ก็สำหรับท่านที่ไม่เคยได้ฟังแล้วไม่รู้ว่าแต่งว่าอะไร จะได้จะได้ฟังสักทีนะครับว่ามหารูปนี้แต่งว่าอะไร มหารูปไหนเหรอ รูปที่ท่านก็รู้ว่าใครอะไรนะครับ ที่แต่งออกมาแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะครับ ก็จะได้ฟังเต็มๆนะครับ แล้วพอท่านอ่านจบ ผมก็จะอ่านต่อในสิ่งที่ผมแต่งก็เหมือนกับพระแต่งแล้วก็โยมแต่งถวายพระนะครับ ก็ ถ้าท่านที่ชอบนะครับ เป็นสักวันมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็น Youtuber เป็นเหมือน TikToker นะไม่คิดว่าจะได้พูดประโยคแบบนี้ ถ้าชอบนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่ชมผ่านต่อๆนะครับ ก็ ช่วยกด repost นะครับ ช่วยกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยินดีได้รู้จักกัลยาณมิตรทุกท่านครับ พร้อมยัง มา
ให้ฟังจบตรงนี้ก่อน จะกล่าวถึงความเป็นมาของชายคนนี้ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรอย่าคิดว่าพระมหาอุเทนไม่รู้นะ ชายคนนี้ปรากฏตัวครั้งแรก ในคลิปหนึ่ง ก็คือคลิปที่ไปอวยให้แก่เบียร์นั่นแหละ ตอนที่เบียร์ไปดีเบตกันกับ ชาวคริสต์คนหนึ่ง ชาวคริสต์คนนั้นก็รู้สึกว่าจะเพลี่ยงพล้ำไปหลายอย่าง คะแนน มากก็กลับมาหาเบียร์โดยถ่ายเดียว ทีนี้ชายคนนี้ก็ได้โอกาสที่จะมาเชียร์เบียร์มาอวยให้แก่เบียร์ เบื้องแรกที่เขาจะพูดก่อนเนี่ยเขาก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับใครอาจจะไม่รู้จักผม แล้วเขาก็แนะนำถึงการศึกษาของตัวเองว่าจบมาจากอะไรแล้วก็เนี่ยเขียนหนังสืออะไรออกมาบ้าง แล้วก็พูดก็อย่างที่อาตมาเขียนเอาไว้นั่นแหละว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยหายตัวไปจากกรุงเยรูซาเล็มในช่วงเวลาหนึ่งอาตมาเขียนไว้ก่อนที่เขาจะมาพูดแล้ว เสร็จแล้วต่อจากนั้นชายคนนี้ก็เริ่มทำคลิปออกมา เห็นไปปรากฏอยู่ในครั้งหนึ่ง ก็ประหนึ่งว่าเป็นการไปอวยเบียร์เช่นเดียวกัน อยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว แล้วก็พูดถึงว่าผมก็เป็นชาวพุทธ ก็ไม่เชื่อว่าพุทธคุณจะมีอยู่ในพระเครื่อง พระเครื่องเนี่ย เรียกเป็นวัตถุมงคลในภายหลัง คำว่าวัตถุมงคลเนี่ยไม่ได้มีมาก่อนหน้านั้น เพิ่งจะมาเรียกกันในช่วงเวลาหลังนี้ อันนี้ก็ถูกความจริงอยู่ แล้วต่อมาก็นี่แหละที่เขาพูดเอาไว้นะไม่รู้ถึงตัณหาโลภะของตนเองว่าอยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ ทำด้วยความกระหายยอดไลค์ยอดแชร์ถึงกับชวนเชิญให้คนมาคลิกไลค์มาแชร์ออกไปให้มากๆนะก็เพื่อที่จะ ให้มียอดไลค์ยอดแชร์มากขึ้นแล้วโฆษณาก็จะเข้ามาพอโฆษณาเข้ามาก็จะเป็นรายได้ของเขาจากส่วนแบ่งของ YouTube อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ ทั่วๆไปนะ ที่ตกไปสู่อำนาจของโลภะตัณหาความกระหายอยาก ได้ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ผู้คนมาชมเยอะๆก็จะเป็นที่รู้จักของคนในหมู่มาก แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจาก คลิปที่โฆษณาเข้ามาของ YouTube ส่วนแบ่งนั้น อันนี้เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าทำด้วยโลภะตัณหาความกระหายอยาก อยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ ทีนี้ต่อมาต่อมาเขาคงจะทำคลิปออกมาหลายอย่างแต่ว่ายอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ของเขาก็น่าจะไม่กระเตื้องขึ้นมาสักเท่าไหร่ จึงมาจับอาตมาภาพเป็นตัวประกัน ไปทำรูปอยู่ในโปรไฟล์ของ YouTube พร้อมกับเขียนข้อความต่างๆเช่น นี่เหรอมหาประโยคปทเก้า ท่านตกอยู่ในหลุมของลาภสักการะเกียรติยศชื่อเสียง อาตมาก็ไม่ได้ไปฟังนะ แล้วอาตมาก็แท็กรูปของอาตมาอีกแล้วก็พูดว่า พระมหาอุเทนท่านยังดูดีก็เพราะว่าท่านไม่เคยทำงานหนักมาก่อน อันนี้ก็คือกล่าวคลาดเคลื่อนไปโดยมากเลย อย่างเช่นที่บอกว่า นี่เหรอมหาปทเก้าท่านตกอยู่ในหลุมลาภสักการะเกียรติยศชื่อเสียงไปเสียแล้ว แล้วก็ทั้งว่าที่ท่านยังดูดีก็เพราะว่าไม่เคยทำงานหนักมาก่อน อยู่ในวัยอายุห้าสิบห้าปีน่าจะเกินจากชายคนนี้ อายุอาตมาภาพเนี่ย ก็ไปดูพระที่อยู่ในรุ่นเดียวกันสิไม่ต้องถึงห้าสิบห้าก็ได้ รุ่นเดียวกันที่ไม่ได้ทำงานหนักทางโลกมาก่อนเนี่ย แต่ห้าสิบไปแล้ว รูปร่างหน้าตาท่านเป็นอย่างไรต่างไปจากอาตมามากนะ ถ้าจะดูตัวอย่างอันใกล้เลยก็คือ พระสันติที่มาในวันก่อนอายุของท่านก็สี่สิบเก้าปี แต่ก็ดูแก่ไปจากอาตมาเยอะเลยใช่ไหม มันมีนัยยะเหตุปัจจัยหลายอย่างของการที่อาตมาภาพสามารถที่จะดูเป็นแบบนี้เอาไว้ได้ คงจะต้องพูดในทีหลังนะมันไม่ใช่เพราะเป็นเหตุปัจจัยเดียวว่าไม่เคยทำการหนักมาก่อนอย่างที่ชายคนนี้เข้าใจ มีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ถ้าจะพูดกันสักหน่อยให้ฟังนะก็คือเรื่องของอาหารอากาศอารมณ์ อุจจาระ เรียกว่าสี่อแล้วก็ตามมาด้วยอที่ห้าคือออกกำลังกาย อาหารอากาศอารมณ์อุจจาระการขับถ่ายและสุดท้ายก็มาลงที่ การออกกำลังกาย เรียกว่าเป็นห้าอ เป็นสี่อห้าอเนี่ยก็ส่งผลทำให้อาตมาเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ ทีนี้เพราะเหตุที่ว่าเขามียอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ ไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่ที่ทำคลิปในการก่อนต่อๆมานั้นทำอย่างไร ก็ต้องมาจับอาตมาภาพเป็นตัวประกัน พูดง่ายๆว่าก็มาจับกระแสของพระมหาอุเทน เพราะพระมหาอุเทนเนี่ยกลายเป็นกระแสไวรัลมาเป็นเวลายาวนานแล้ว คือถ้าเอารูปของพระมหาอุเทนขึ้นไปแท็กเอาไว้ที่โปรไฟล์ของตัวเองใน YouTube ก็จะเรียกดึงดูดให้คนมาดูคลิปของตนได้โดยมาก รู้แต่หรอกหน้า ดังนั้นอาตมาภาพจึงไม่ได้ใส่ใจไม่เห็นค่าในผู้ชายคนนี้ ที่เขามาทำอย่างนี้ มองผ่านมาตั้งนานแล้ว ไม่เคยคิดจะเข้าไปดูชายคนนี้เลยที่พูดถึงอาตมาอย่างโน้นอย่างนี้นะ รวมไปถึงอีกคนหนึ่งด้วย ที่ชื่อว่าหนุ่มโคราช ออกคลิปฟาดด่าว่าอาตมามาโดยตลอดเลย ตอกหน้าพระมหาอุเทนอย่างนี้เป็นต้น จะทำให้เด็กอมมือร้องไห้อะไรประมาณนี้ ดูหน้าตาแล้วก็แก่แล้วนะไอ้หนุ่มโคราชนั้นน่ะ หน้าตาก็แก่ไปแล้วน่าจะหกสิบขึ้นนะว่าไปแล้วนะ ไม่ควรที่จะเรียกว่าหนุ่มโคราชนะเรียกว่าแก่โคราชน่าจะดีกว่าและถ้าจะเรียกให้มันตรงที่สุดเลยก็ต้องเรียกว่าไอ้แก่โคราช มาเผือกมาสอใส่เกือกแหลมหน้ามาต่อว่าวอก ให้แก่พระมหาอุเทนมาเป็นประจำเนี่ยอันนี้ก็คือพวกเกรวราชพูดง่ายๆก็คือเป็น เอฟ ซี ของเจ้าเบียร์นั่นเอง ที่ต้องเข้าข้างเจ้าเบียร์โดยตลอดนะไม่มีทางที่จะแปรไปเป็นอื่นได้ ต้องจับพระมหาอุเทนเป็นตัวประกันในการที่จะมาด่าว่าตำหนิติเตียน ให้คนเข้ามาดูมหาอุเทนจะได้ส่งปากส่งประสิทธิอย่างนี้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็น เอฟ ซี ของเจ้าเบียร์นั่นแหละและเผลอๆที่มาพูดอย่างนี้จับพระมหาอุเทนเป็นตัวประกันจากกระแสของพระมหาอุเทนทำเรื่องออกมา ก็อาจจะหวังเศษเงินบาทของเจ้าเบียร์ที่จะตกมาถึงตนบ้างแล้วกระมัง พระมัตนาก็รับทรัพย์ไปแล้วนะตามข่าวในภายในแจ้งออกมาก็ถึง ห้าหมื่น บาทหรือว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็จำนวนไม่น้อยเลยนะก็คงจะตาโตมากันละมั้ง เจ้าผู้ชายคนนี้นะ ทีนี้ให้ฟังเขาพูดถึงอาตมาต่อไปว่าที่เขาแต่งกลอนนะ ได้แต่งกลอนได้ตรงตามที่ อาตมาเนี่ย
สาธุการดังขึ้นแล้วพระคุณเจ้า ขอน้อมเกล้าถวายสัตย์อธิษฐาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาการ ขอบันดาลปัญญาสู่ทุกคน อ้างบัญชาขององค์ตถาคต ขอให้พบสาธุคุณบุญกุศล กำเนิดจากพระโอษฐ์เป็นหน้ายนต์ หากทำตนไม่ตามสั่งคงพังคลืน หากบุคคลตื่นธรรมนำปัญหา ท่านไม่น่าเข้าไปยุ่งไปรื้อฟื้น ปล่อยเป็นไปตามธรรมผ่านวันคืน ท่านควรยืนอยู่ห่างๆอย่าเข้าไป ปล่อยกระแสเป็นไปตามสำนึก ต้องสะอึกขึ้นสักวันท่านว่าไหม เพราะหากท่านยังงายงมอยู่ร่ำไป ใครต่อใครต้องเสียดายไม่ได้ทำ มองเห็นธรรมนำความจริงมาสู่ราช อย่าไปฟาดงวงงาเข็นอาสัน เป็นบุคคลถือธรรมไม่แบ่งปัน กลับจาบันน้ำตาไหล ร่ำไห้ครวญ มียศต้องเสื่อมยศเป็นปฐม ในสังคมมีเสื่อมลาภไม่น่าสวน หากตัวท่านมีโมหะโทสะจวน ยิ่งเร่งด่วนคนติฉินคนนินทา พิจารณารู้รอบแก้ปัญหา ใช้ปัญญาช่วยหนุนบุญกุศล พูดด้วยดีไม่ส่อเสียดเบียดบังชน คงน่ายนน่าฟังขึ้นพลันตา ด้วยศรัทธาสมณะและสารูป กระผมลูกคงท่านอย่าถือสา กระผมมีวจีสัจวาจา ตั้งใจมาสนับสนุนบุญคุณธรรม มิได้อยากล่วงเกินพระคุณเจ้า ขอน้อมเกล้าขอขมาอย่าโทสัน
เอาละ
ด้วยเป็นเหตุด้วยเป็นโทษอย่าโกรธกัน
เอาเท่านี้ก่อนนะฮะ ไปศึกษาฉันทลักษณ์แล้วก็แต่งให้ตรงตามฉันทลักษณ์ให้ดีนะ เจ้าผู้ชายคนนี้ เพราะว่าส่งบทก็ได้ไม่กี่บท นอกจากนั้นก็ส่งบทไม่ได้แล้ว สดับรับรองส่งไปศึกษาฉันทลักษณ์ให้ดีก่อนที่จะมาแต่งกลอนรวมทั้งสัมผัสนอกสัมผัสในด้วย ศึกษาฉันทลักษณ์ มีฝีไม้ลายมือแต่งได้เพียงเท่านี้ สัมผัสนอกสัมผัสในไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่สามารถส่งบทได้ ในบางบท สดับรับรองส่งนั้น น่าขำมากนะตรงนี้ แสดงถึงความโง่เขลาเบาปัญญาออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน ตรงนี้จึงไปตรงกันกับที่อาตมากล่าวไว้ใน เริ่มต้นนั้นว่า คนพาลสำคัญตนว่าเป็นพาล หรือคนโง่สำคัญตนว่าเป็นคนโง่ ก็พอที่จะเป็นคนฉลาดเป็นบัณฑิตได้บ้าง แต่ถ้าคนพาล คนโง่กลับมาอวดฉลาดเนี่ย ท่านเรียกว่าเป็นคนโง่จริงๆคือโง่บรมเลย จะแต่งกลอนกวีก็แต่งไม่ถูกฉันทลักษณ์ไม่สามารถที่จะส่งบทให้ได้ทั้งหมดนะ ไปฝึกแต่งใหม่เจ้าผู้ชายคนนี้เนี่ย แสดงความโง่เขลาเบาปัญญาออกมาเลย แล้วเห็นไหมที่อาตมาบอกแล้วว่า ต้องการที่ให้อาตมาหยุด อยู่ห่างจากเบียร์คนตื่นธรรม ท่านต้องรักษาสมณสารูปไปยุ่งเขาทำไมให้เป็นไปการตามแสของกรรมของเขาอย่างนั้น อันนี้ก็คือต้องการที่จะอาตมาหยุดนั่นแหละเหมือนพระมหาวัฒนา ต้องการให้อาตมาภาพนี้หยุด จึงมาพูดอย่างนี้ก็มีระยะก็บอกแล้วว่านั่นคือ เอฟ ซี ของเจ้าเบียร์มัน และไม่แน่อาจจะหวังเหมือนพระมหาวัฒนานั่นแหละเศษเงินบาทตกมาถือแก่ตนบ้าง การที่บอกให้อาตมาอยู่ห่างนิ่งเฉยปล่อยไปตามกรรมของเขาเนี่ย อันนี้คือการบอกแบบคนโง่นะ ประมาณว่าต้องการให้อาตมาเนี่ยไปวางนิ่งเฉยเสียเป็นอัญญานุเบกขา นี่ก็ไปศึกษาพระธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์มานะเนี่ย แต่กลับไม่ได้อ่านเรื่องนี้เลยนะ หรืออะไรหรืออะไร ไม่ได้เรื่องนี้เลยอัญญานุเบกขาเนี่ย อัญญานุเบกขาแปลว่าเฉยโง่นะถ้าแปลตรงตัวเลย แต่ถ้าแปลขยายความต่อมาก็คือ ไม่รู้เรื่อง เฉยแบบไม่รู้เรื่อง ไม่เอาเรื่อง แล้วก็ไม่ได้เรื่อง ไม่ไปอ่านไม่ไปศึกษาที่อาตมาเขียนบทความยาวเหยียดมาหลายบทความ คลิปวิดีโอเป็น สามสี่ ชั่วโมงที่กล่าวชี้แจงแสดงมานั้น มีเนื้อหาสาระของหลักธรรมอยู่ในนั้นอย่างไรบ้าง ชายคนนี้ก็ไม่ฉลาดในธรรมเลย ที่จะไปศึกษาธรรมในข้อนั้นข้อนี้ที่อาตมาจำแนกจัดแจงมาเป็นเวลายาวนาน นี่แหละก็คือคนโง่แต่อวดฉลาดแล้วว่ากันแล้วพอมาแต่งกลอนก็แต่งผิดแต่งถูกไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ทีนี้ที่เขากล่าวมานะ อันนี้ก็เป็นเหตุทำให้จับประเด็นกันผิดไปหมดเลย ที่อาตมาภาพเนี่ย ทำไมรู้อยู่แล้วว่าการออกคลิปที่ตนร้องไห้ไปนั้นน่ะ จะมีผลอย่างไรต่อคนหลายๆคนนะโดยเฉพาะฝ่ายเลวราชนั่นแหละมันจะจับไปเป็นประเด็นแล้วก็ยำพระมหาอุเทนหน้าดูเลยนะรู้อยู่แล้วแต่ทำไมจึงยอมให้คลิปที่ร้องไห้ในช่วงเวลานั้นออกไป ก็เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นถึงความซาบซึ้งภายในใจของพระมหาอุเทนที่มีต่อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้น จะตัดออกตัดได้สบายอยู่แล้วเพราะรู้เหตุอยู่แล้วมันจะเป็นไปอย่างไรแต่ว่าต้องการให้ชนทั้งหลายเนี่ยได้รับความซาบซึ้งจากที่พระมหาอุเทน ไปสักการะพระเขี้ยวแก้วเป็นรอบที่สองได้สัมผัสถึง กลิ่นธูปหอมแล้วก็กำยานอย่างชัดเจนในวูบแรกของการเข้าขึ้นไปบนที่เดินเวียนรอบประทักษิณนั้น ก็ถามสักหน่อยว่า ถ้าพระมหาอุเทนไม่ได้รับกลิ่นหอมของธูปและกำยานมากระทบ ให้คณะประสาทได้สัมผัสอย่างชัดเจนนั้น พระมหาอุเทนจะร้องไห้ไหม ไม่ร้องไห้อยู่แล้วครั้งแรกก็ไม่ร้องไห้เนี่ย ไม่ร้องไห้อยู่แล้วแต่เพราะว่ามี พุทธคุณ ที่ พูดให้คุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ฟังว่า แม็กรู้ไหมว่าธูปสามดอกที่เราจุด บูชาพระรัตนตรัยเนี่ย ธูปสามดอกนั้นธูปสามดอกนั้นเป็นการบูชาอะไร ธูปสามดอกเมื่อเราจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยต้องจุดธูปก่อน ก่อนที่จะไปจุดเทียนถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ต้องมีคนจุดเทียนชนวนให้เพื่อให้ท่านไปจุดธูปสามดอกให้ได้โดยสะดวกก่อนเพราะว่าธูปสามดอกเนี่ยมันจะจุดติดได้ลำบากถ้าดีหน่อยก็คือเอาน้ำมันไปชโลมเอาไว้ ก็จะจุดติดได้ง่าย สำหรับธูปสามดอกนั้น ธูปดอกแรกเป็นการบูชาพระปัญญาคุณ ธูปดอกที่สองเป็นการบูชาพระบริสุทธิคุณ ธูปดอกที่สามเป็นการบูชาพระมหากรุณาคุณ ดังนั้นกลิ่นธูปกำยานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระคุณโดยเฉพาะ แล้วเมื่อ กลิ่นธูปหอมกำยานที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธคุณนั้นมากระทบที่ ฆานประสาทของพระมหาอุเทน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดความซาบซึ้ง อันนั้นก็เป็นผลพลอยได้มากกว่าที่ระลึกถึงการที่ตนมาต่อสู้แต่เพียงรูปเดียวแล้วก็เกิดความรู้สึกสะท้อนใจนะ มันเป็นเพียงส่วนร่วมเพียงแค่เล็กน้อยแต่ส่วนร่วมที่สำคัญที่สุดก็คือกลิ่นธูปหอมกำยานนั่นเอง ที่เข้ามาแตะจมูกของพระมหาอุเทนได้กลิ่นอย่างชัดเจนเกิดความซาบซึ้งจนกระทั่งถึงน้ำตาร่วงไหลแล้วก็ไม่อดกลั้นเอาไว้ปล่อยให้น้ำตานั้นร่วงไหลออกมาจนกระทั่งสิ้นสุด ที่น้ำตาจะร่วงไหลออกมานั้น นี่คือนัยสำคัญเพราะต้องการที่จะแสดงเห็นถึงอานุภาพของพุทธคุณ ที่เมื่อมาถึงพระมหาอุเทนได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้พระมหาอุเทนโอ้โหเกิดกำลังจิตกำลังใจมหาศาลเลย ที่จะยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเนี่ยอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ย อันนี้คือนัยสำคัญแต่จับประเด็นกันไม่ได้เลย รวมทั้งชายคนนี้รวมทั้งพระด้วยนะ พระก็พลอยกระเลวราไปกับเขาด้วยนะ ทำแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอต้องร้องไห้ด้วยเหรอ ไปปกป้องแค่นี้แล้วท่านทำได้หรือเปล่าแค่นี้ที่ผมทำมาทั้งหมดนะ ทั้งแสดงคลิปวิดีโอทั้งเขียนบทความยาวนานเลยเนี่ย อันนี้คือ คือความที่โง่เขลานั่นเองที่จับประเด็นไม่ได้สาระสำคัญที่ควรในการจับ แล้วก็ทำให้ตนเนี่ย เกิดความซาบซึ้งในพุทธคุณเนี่ย ทำไมจึงจับไม่ได้ล่ะคนพวกนี้ก็เพราะว่าจิตมันหยาบนี่ไง อาตมาก็บอกแล้วว่าถ้าจิตไม่ละเอียดอ่อนไม่นิ่งพอสมควรเนี่ยจะสัมผัสกลิ่นธูปหอมหรือว่ากำยานไม่ได้นะ ในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันก็ได้กลิ่นดอกไม้ที่เหมือนเอาไปแช่น้ำแล้วเอาขึ้นมาก็โชยกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างน่าได้กลิ่นเนี่ย จิตของคนพวกนี้โดยเฉพาะชายคนนี้ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้กลิ่นธูปหอมกำยานนั้นเลยนะ อันนี้ก็คือความที่เขาเป็นคนที่มีจิตกระด้าง เป็นจิตหยาบนั่นเองไม่เป็นจิตที่ละเอียดอ่อนแล้วก็นิ่งพอสมควรสัมผัสไม่ได้หรอกคนพวกนี้ เราอุตส่าห์เอาคลิปที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ ในช่วงเวลานั้นแสดงให้ดูกลับไม่รู้นัยสำคัญของพระพุทธคุณเลย อันนี้แหละเขาเรียกว่าปัญญาโง่เขลาแล้วก็มาอวดฉลาดในภายหลังเนี่ยชายคนนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยเขาเรียกว่าโง่แต่อวดฉลาดนะ พอโง่และอวดฉลาดก็เรียกว่าเป็นบรมโง่เลยคราวนี้ ในต่อมาก็พูดพาดพิงมาถึงขนาดว่ามีโทสะและมีโมหะและกล่าววาจาส่อเสียด อันนี้ถือว่าเป็นการก้าวล่วงช่วงจากพระสงฆ์เลยนะ อาตมาเตรียมเรื่องเอาไว้ที่จะพูดให้ฟังนะ พอดีว่าเวลาก็ล่วงมาถึง สิบเอ็ดโมงแล้วนะเดี๋ยวก็จะได้ฉันเป็นฉลองภัตตาหารของ ของโยมแจ้ชนิดาเนี่ย